โอเค
พิมพ์เย็ดเย็ดเย็ด
อืม
เย็ดเย็ดเป็นสิคะ
ติมหล่อมากเลยฉันอยากแต่งงานกับเขาแล้วก็เราก็หนีไปอยู่ที่ปารีส
อีเจน่ามันลาวติมเขาไม่เอาหรอก
เออพี่ก็ว่างั้นแหละน่านึกว่า อือหือพี่เกิดอยู่บ้านตัวแอล
มั่นใจ โอ๊ย ถ้ากูแข่งทัวร์หน้านะขออย่าเจอที่โชว์แล้วกัน
บ้านเชื่อมนะ เฮียใครเปิดบ้านเชื่อมวะ
เบื่อ
อยู่ดิ
เบื่อหน้า เปิดหน้าให้โชว์แล้วอ่ะ ก็บอกว่ากูจูมึงไม่เป็นได้ไงเรื่อง ไม่เอายังกูน้องก็ตายอยู่นะ
พี่โดนตีไปแล้วหนึ่งที พี่พายมันหลายอ่ะ
ที่อะไร อ๋อพี่ไป
พายน้ำพายน้ำ Yuri เปิดหีบอันนี้ไม่เสร็จสักที
นี่นะ อุ้ยอีดอกมึงแคนเซิลมีดกูคือเหี้ย ปิดประตูกันน้ำ ใช้ประตูไปแล้วหนึ่ง
ยะปะพาธนะภะกัสสจะ สพเพทวาปิศาจวาอาละวะ
Yuri โดนป่าจ้า
ออก ไม่โดนหรอกอีโง่
นะโมพุทธายะมะพาธนะภะกัสสจะ สพเพทวาปิศาจวาอาละวังคทายโย
ไม่โดนเนี่ย
ใครพาผีมานี่วะ ไม่อยู่ละ
น้องเองน้องเอง
ตรงนั้นมี stamina นะหยิบไปได้เลย
หยุดแล้วหยุด หลบอยู่พี่ โอ้ยที่หลบแล้ว
ฉันสวดกับอีเจนว่ะ
กัทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสัพพสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกาสทุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังหิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะธนะภะกัสสะสเพทวาปิ
อยู่อีสัตว์ นี่มันจะฆ่าน้อง
พี่สวดกับเจน 50
สาเชวะอลวกาทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสัพพสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกาสทุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังหิเมทิสวาสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะธนะภะกัสสะสเพทวาปิสาเชวะอลวกาทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติ
ตายกูไม่แตกง่ายๆหรอกอย่าไข่โง่ ไม่โดนว่ะ โลโต้ โลโต้นะโลโต้
ไปหนีไป อุ้ยโดนหน่อย ต้ามันมาเอาพี่แล้ว
เพื่อนนะ
พี่ตายแน่เลย ตาย โอ้ยมันหลบไม่ได้อ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
เอา
<laughs>
ไม่เป็นไร
ตัวผู้ชายอ่ะมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ เอาไปเลย
เนี่ยนะ
ทำไมหัวหนูเป็นอย่างนั้นน่ะ ใส่หมวกกันน็อกเหรอ
ดูนะ
ไม่ได้ต่างกันเลยมึงเร็วกว่าอีกอีดอก
ไม่โดนได้ไง
ชุบฉันหน่อยเจนเอาอีเจนติดคือ
พี่ลองดูอยู่นะ มึงเอากูไม่ไปเอาคนอื่นไป
เจนช่วยผัวหน่อยเจนช่วยผัวหน่อย
เหี้ย เลอ สัตว์
วิ มันมาหาอีเจนแน่เลย ตา
อุ้ยพี่กี้มันไปเอาพี่กี้
มาซ้ำพี่แน่เลย เมื่อกี้ยาอยู่ตรงนั้นใช่ปะ
น่ะเอ้ายาไปไหนวะอีดอก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออเออเออ
อ๋อยาอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ กี้ไปหาพี่กี้ป่ะน่ะ
ไม่ไม่ไม่
มาเอายาก่อนนะ
โอเคโอเค
วิ่ง777อ๋ออีสัตว์ อีดอก
เจนทำอะไรอ่ะทำไมเจนไม่ไปหาทูบละจ๊ะที่รัก ก็ไป มึงมานะอีพายมึงปามากูปากลับนะ มึงมาสิ
เอามากูปากลับนะ
เออเอามาสิ
กี้เอฟ
มันมาอีกแล้วมันปามากูปากลับนี่เนี่ยเป็นไงล่ะ โดนหน้าแหกไปดิ
กดเอฟกี้กดเอฟกดเอฟ เที่ยงกูอยู่แล้ว วิ่ง777ออกเนี่ย
ตามันไล่พี่ยับเลย
เอฟดีไม่เอฟเลยจะรู้ไหมเนี่ย
มันอยู่เนี่ย
เนาะ
มันอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหน
อยู่นี่เหรอเห็นน้องพยักหน้าป่ะอยู่นี่อ่ะ
เห็นเห็นเห็น
อยู่นี่เหรอ บอกน้องกูโดน
กูไม่อยู่แล้วนะกูไปที่อื่นแล้วนะ สตามิน่ากูไปแล้ว มันตามมาไหม
ตามน้องอะดิ
อีกพิธีเดียวเอง
โอ้ยดอก กี้เออแต่อีพายมันอยู่ที่กู นี่คือตรงไหน
ที่สองตัวนั้นน่ะมันไม่ไปไล่เลยอ่ะ
ดอกทอง พี่ช่วยด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กล่องอยู่ฝั่งนู้น
พี่
ไหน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  มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
อย่าบล็อกห้ามเนาะ
กูมาช่วยหรือมาทำอะไรวะเนี่ย
ผมช่วยเหลือเรา
<laughs> มา
เอาแล้วเพื่อนมึงทำอะไรอยู่วะเนี่ย วะ พี่เพื่อนพี่เซฟ
ต้ากูตายแน่เลย
ทำไมอ่ะ
มันมาไล่ฉันแล้ว
เนี่ยเราทำไงเนี่ย เพื่อนมึงทำอะไรหน่อยก็ได้นะจังหวะนี้มีเจ็บอยู่ เร็วๆเซฟ โอ้ยอีโง่ เพื่อนเด็ก โอ้
ต้าพี่อยู่กับพี่ ต้าพี่ตายแน่เลย
ยังหน้าแดงอียังหน้าขาวอยู่
ต้ากูตายแน่เลยอีสัตว์ มาช่วยกูสิ กูจุกอยู่เนี่ย
พี่นิกกี้ให้น้องเพื่อนน้องตายเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาละฉันหลุดละ มาสิเจอกับติมแข็งแรงจะตาย
ตีมาอะไรแข่งพี่กี้
ก็ร่างกายไง
<laughs> อะไรแข่ง
เอ้าไปทำร้ายเจนนะอย่าทำร้ายเจนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบังอาจ ไปทำร้ายเจนเหรอเดี๋ยวนะ
โอ้ยหัวตัวเองก่อนเถอะพี่เกม
เจนหัวมาช่วยแล้วเจน มึงอย่าทำร้ายเจนนะ
พี่นิกกี้ถืออะไรไปอ่ะ
ถูกเอาอีเจนสู่ขิดแล้วหนึ่ง
<laughs> อีดอกตามไวมาก
ที่เหลือเลือด50%
ไม่พี่นิกกี้เซ็ตเทียนนี้ไปจะสวดเลย มันเปิ้ลอะไรวะเนี่ย โอ้พี่นิกกี้ต้องสวดแล้วต้องยืนสวดแล้วไม่ได้
ไสยมพาธนาปกาสจังสเปตวาปิศาจยวะอารวะคาทาย
เดี๋ยวเพิ่งไปชุบเจนนะ
อืม
โยปิยังคังคังทรปตังทิสวาสพยคังปลายติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสังฆทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธัง
พี่หนีไปแล้วพี่หนีไปแล้ว มันวันด้านะเมื่อกี้
มันกลับไปนะ
กลับไปไหน
หาพี่กี้ก็ไม่รู้
ไม่ได้โดนฉัน
สวดเลยพี่กี้สวดเดี๋ยวนี้
ฉันมีไม้หวายสาม
น้องจุดอันนึงก่อนนะให้มัน
ยะมะพะ
เฟดช้าลงก่อน
โอเคโอเค
ทวาปิศาจยวะอารวะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยพี่กี้จะโดดลงทำไม
ป่าใครวะน่ะ ฉันเจ็บแล้ว
เอาแล้วจุดทำไมกันเนี่ยเดี๋ยว
เอองง
ฆ่าสองวิธีเลยเหรอ พี่กี้ขอยาได้ไหม
ไม่ได้ฉันจะตายแล้ว
เอาพี่กี้เอาแบบไม่เสียงแย่งก่อน
เอาอีดอก อีชั่ว เอาทำไมไปโดนอะไรมาคะ อุ๊ย เรารักกันใช่ไหมเจน
แล้วกันเที่ยเลยเข้าพี่กี้แล้ว
เจนเจนใครมาปูเสื่อไว้ให้พวกเราสองคนน่ะ อีเจนรอกูด้วยอีดอกทอง
นี่เจอยาแล้วโอ้ยแต่
อีเหี้ย นี่ปิดประตูใส่หน้าฉันมันร้ายอ่ะ
เยี่ยมประตูใส่หน้าฉัน พี่กี้ไม่สวดเลย
ผีเอออาเอออาอยู่ตรงนั้นมึงจะกูไปสวดได้ยังไงอีดอก เออเดี๋ยวกูไปสวดก็ได้
พี่อะไรมาเนี่ยไม่ได้นะ มันด่าน้องอีกแล้วเนี่ยพี่กี้
อีต้าได้ทูบเอ้ยได้ยาได้ไงวะน่ะ
มันด่าน้องว่าคนเลว
เออด่ามันเลยด่ามันกลับ
มันชอบวิธีเราฆ่าสองวิธีเลยพี่กี้
ไม่ได้พิธีที่สามที่เซตแล้ว
เอ้ยอีนี่ ดอกทอง
ยมพาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะ
อุ้ยดอกโดนได้ไงก่อน
อยู่
อารวะกาทายโยปิยะ
ตรงนั้นอยู่ไหมอยู่ตรงนั้นอยู่ไหมพี่สวด
ตังทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสนายานาวุธังเมทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันตินโมพุทธยมพาธนาภกาสจะ
อยู่เหรอ เดี๋ยวจัด หยุดจัด เอ๊ะ โอ้ว้าย
อุ้ยต้ามันมาไล่พี่ ต้ามันมาไล่พี่มันกลับไปแล้ว มันกลับไปมันกลับไป
โอ้ยมึงแม่มาเอากูสักทีดิไอ้เหี้ย
อีพาย
มึงเป็นเหี้ยนะ
มึงปามากูปากลับนะมึงมาสิ อุ้ยติ๊กบอกหน่อย
ยมพาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันตินโมพุทธยมพาธ
ใครมันติด ใครมันเยะเยะเหี้ย
50 แล้ว
นาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธัง
ที่ระวังเขาวิ่งโซนนะ พี่เขาไปพี่
ได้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 แล้วโอเค
ว้ายดอก ดอกไฟ
ทยมภาธนาปกาสจะสเปตวาปิสายวะอารวะกาดา
สวดต่อสวดต่อ 50 แล้ว
ต่อแล้วเราต่อให้เราไปต่อ
โยปิยะ ตังทิสวาสัพพยกะปลายันติสุขสังวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสาธุสังวุธังยามาทัสสนายานาวุธังเมธิสวาสัพพยกะปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเปตวาปิสายวะอารวะกาดาโยปิยะ
หลุดแล้วบอกนะหลุดแล้วบอกนะ 80
ตังทิสวาสัพพยกะปลายันติสุขสัง
เอ้า
วิ
วชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสาธุสังวุธังยามาทัสสนายานาวุธังเมธิสวาสัพพยกะปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเปตวาปิสายวะอารวะกาดาโยปิยะ
กะหรี่ตาย เมื่อกี้อะไรน้องอยู่กลางอก อีดอก เออสวย
อีเจนเอา perk สวดไวมาเหมือนฉันเลย อีเจนมึงไปแดกอะไรตรงนั้นอีดอกผีอยู่ตรงนั้น เอาไงดีวะต้า ออกเลยไหม
ตีเอาแต้มมาเป็นชื่อ
แต้มฉันเยอะกว่าเธอฉันไม่จำเป็นต้องใช้แต้ม มันน่ามาก
เยี่ยนะ
อย่าเพิ่งไปใกล้วิญญาณหาของก่อน
โอ้ยโดนค่ะพี่นิกกี้ค่ะกูจะตายแล้วค่ะ
ไม่เห็นหน้าแดงเลยบอกจะตายแล้วมานี่
ดอก
เฮ้ยอีเหี้ยเอ้ยกูเดินมาเฉยๆอีต้าผีอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกอีชั่ว
เอาพี่นิกกี้แกแบบขึ้นไปเอง
เอาอีเจนมามามา
ปวดท้อง เด้งเหรอ
มึงเก่งเหรอมึงมานี่เลยเดี๋ยว อย่าทำร้ายเจนนะมึงอย่าทำร้ายเจนนะ ต้ามันไม่ให้ชุบ
บอกไม่โดนเนาะ พี่อย่าบอกอย่างนั้นไม่ใช่ ย่อไว้ก่อน
โอ้โหพี่จะขิดว่ะ มันชุบกันได้หรือยังเนี่ย
มันกลับมาแล้วพี่กี้ระวัง
เดี๋ยวหายาแป๊บนึง
บับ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 
ประตูอยู่ใสประตูอยู่ใส ผีมาไล่พี่
ดอก ดอก ดอกท้อง จบนะ
ต้า
พี่กี้ โดนได้
ช่วยหน่อย
จริงเหรอ พี่กี้มาโอบพี่มาโอบ
อุ้ยไม่ทัน น้องต้าพี่ขอโทษ
พี่กี้กูแตก
แกนั่นแหละฆ่าฉัน
ไม่ได้ค่ะ ขอโทษน้องได้ ว้าย นางนิกกี้เราเนี่ยโทษ
เดี๋ยวอีต้าคนเดียวละ
อุ้ยอีกับปลา
มึงปามากูปากลับบอกเลย <laughs> บอกมันไปเลยมึงปามากูปากลับนะ
ปากกลับไอ้โง่
เออ
ไอ้โง่ โง่ไอ้โง่
มันเป็นโรคอะไรอ่ะ พาค่ะ
ตามมาอุ้ย
อีกรอบหนึ่งได้นะเนี่ย แปลงร่างสเตมิน่า วิ่งโอ้โหแซ่แซ่ วิ่งไปก่อนวิ่งไปหน้านู่น น้ำมนต์ศาสตร์กีมัน ไม่โดนเลยจ้าอีดอก เออยังไงก็ไม่โดนหรอก
หายโง่ ว้าย เฉียดคิวไม่ใช่ นี่ร้องเพลง
มันปาแล้วก็ล้ม
ชีดอกดอกว้าย
<laughs> เกือบตก
หลบหลังก็ระวัง
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเพราะว่าตายว่ะ มันบล็อกทางแล้วหนู มันไม่ให้ออก มีมีดไหมน่ะ มันปาบอลตามไปอีก
ปาบอลตาม โอ้ยอีโชว์เสร็จหรือยังมึงอ่ะ เพิ่งเริ่มเกมอีดอกเหี้ยมาก
ฉันคิดอยู่คนเดียวนี่แหละ
พี่นิกกี้ก็บอก ไปวิ่งซับเมียพี่อ่ะ
อืม เจนก็ดูเออเอออีดอก
อุ้ยสวยเวอร์ฟังไหม
<laughs>